ปลาช่อนนะปลาช่อน ใต้น้ำ ตรงนั้นพี่นายเห็นไหม โดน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 เหมือนโดนนะเหมือนโดนเหมือนโดน โดนไหมโดนนะโดนโดนโอ้โหอยู่ใต้น้ำฮะตัวใหญ่อยู่ครับ อ้าว ของละเด้ เฮ้ยน้ำลึกมาหน่อย มันลอยมาหนึ่งๆนะพี่นะ อุ้ยสไปเดอร์แมนเปียกน้ำอีกแล้ว ครับผมพี่นะครับ โอ้โหลอยมาแบบหนึ่งๆนะ โอ้ ผมซัดนะฮะผมว่าผมซัดต้นลำคอนะ ติดข้างล่างฮะนี่ พี่นะนี่ เห็นไหม โอ้ มันลอยมาหนึ่งครับผมว่าครึ่งโลเป็นอย่างต่ำครับพี่นะครับเนาะ งานนี้ผมเปียกแล้วนะ เดี๋ยวลงไป ตัวแรกก็เปียกแล้ว คงสิหมาแล้วเนาะพี่นะเนาะไปเดี๋ยวผมขอตัดกล้องเลยนะ โอ้ โหติดอยู่ข้างล่างนี่นะพี่นะนี่ ฮะ ติดอยู่ข้างล่างนี่เลยครับ บ้า <laughs> สงสัยผมคงจะได้เปียกแล้ว <laughs> เฮ้ยประเดิมตัวแรกเลยนี่เปียกแล้วพี่นะเอ้ย เดี๋ยวผมขอลงไปเลยเนาะพี่นะเนาะ ว่ามันสิเป็นจังไดเนาะไซส์ครึ่งโลเป็นอย่างต่ำครับ ลึกบ่เนาะนี่ ขอบคุณครับ โอ้โหได้มาแล้วครับนี่
โลได้แน่นะ
โอ้ น่าจะ1 โลครับพี่น้ำนี่ ผมว่านะ โอ้ คุ้มค่านะครับตัวแรกครับเปียกนะครับ โอเคนะครับพี่นะครับเดี๋ยวผมขอตัดภาพมาเนาะขอเก็บปลาอะไรเรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวเราลุยกันต่อแล้วพี่นะครับ อันนี้นะฮะดูจุดที่ผมยิงก่อนนะครับนี่ฮะ เข้านี่เลยครับพี่นะครับดูฮะ โอ้ดูฮะเข้านี่ทะลุคางเลยครับนี่โหเข้าจุดที่สุดยอดมากครับโอเคครับผมขอเก็บปลาเลยนะครับ ครับผมพี่นะครับ หลังจากที่ผมนั่งไปสักพักนะ ผมก็คิดได้ว่า ผมลืมเอาแบตมาครับพี่นะครับ <laughs> ทั้งสองชุดนะฮะ เนื่องด้วยชาร์จไว้เนาะ ลืมเอามา <laughs> ในนี้ก็เหลืออย่างละก้อนนะ แต่ว่า มันเป็นก้อนที่มันตกค้างฮะแบตประมาณแค่ 20-30% นะ <laughs> อยากจะยิงปลานิลอีกสัก 2-3 ตัวเพิ่มเนาะพี่นะเนาะ แต่ทำไงได้เนาะ <laughs> ก็อยากจะยิงนะแต่ว่าแบตมันไม่มีเนาะ ถ้าไม่ได้บันทึกภาพก็ไม่อยากจะยิงด้วยเนาะ <laughs> โอเคครับพี่นะครับเดี๋ยวผมขอลงไปข้างล่างนะครับพี่นะครับ ครับผมพี่นะครับคลิปนี้ก็เสียดายครับ ลืมแบตทั้ง2ก้อนไว้เลยที่บ้านเลยนะ <laughs> มีทั้งหมด4ก้อนครับลืมเลยเนาะ ชาร์จไว้ครับโอเคครับพี่นะไม่เป็นไรเนาะ อย่างน้อยยังได้1แต้มนะพี่นะครับ ผมว่าไม่ถึงโลก็เกือบโลนะอย่างน้อยก็8ขีดเนาะพี่นะเนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาชั่งให้พี่นะดูนะครับ เสียดายฮะโอ้ไม่เป็นไรเนาะ คนเราต้องมีผิดพลาดบ้างนะ <laughs> วันนี้ลืมจริงๆนะพี่นะครับเดี๋ยวผมลองชั่งดูนะว่ามันหนักเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวดูกันนะพี่นะผมว่าน่าจะ7ขีดหรือว่า8ขีดได้สบายครับ นี่เลยนะครับ1กิโลจริงๆฮะ <laughs> 1กิโลนิดๆนะ โอ้ ก็ถือว่าคุ้มค่าพี่นะครับ เสียดายเนาะ ตอนนี้แบตก็เหลือประมาณแค่ 5% หวังว่ามันคงไม่ดับก่อนนะครับพี่นะครับ ครับผมคลิปนี้ก็คงจะเป็นคลิปสั้นๆครับพี่นะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่นะเนาะผมก็อยากให้มันแบบนานๆแหละแต่ว่าพอดีลืมเอาแบตไปที่บ้านครับ ก็ได้1แต้มครับก็ยังดีดีกว่าไม่ได้สักแต้ม <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ผมก็อาจจะขอลาแต่เพียงเท่านี้เนาะ ยังไงผมก็ขอขอบคุณพี่ๆนะทุกๆท่านนะครับที่ได้เข้ามาให้กำลังใจผมเสิดหนุ่มชาวดอยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่ได้เข้ามาพูดคุยกับผมนะใครมีอะไรสามารถถามผมไปใต้คลิปได้เลยนะครับผมจะเข้าไปตอบทุกคนนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็อาจจะพอแต่เพียงเท่านี้เลยพี่นะลืมเอาแบตไหม เดี๋ยวคราวหลังผมจะไม่ผิดพลาดแบบนี้อีกครับพี่นะครับ ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะ ครับผมคลิปนี้ก็อาจจะขอลาแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับเนื่องจากแบตหมดเกลี้ยงแล้วพี่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับลาแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ